ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อาอาการของพ่อเนี่ยเครื่องเป็นเครื่องของผมนะครับ แต่ว่าอาการเนี่ยคาปาสตาร์ทเสียบ่อยมาก ครั้งนี้เป็นครั้งที่เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมมาเปลี่ยนให้พ่อเนี่ยภายในระยะเวลาสองเดือน ทำไมคาปาสตาร์ทเสียบ่อยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นอาการเดิมซ้ำๆเนี่ยครับ อันนี้ผมสงสัยเลยนะครับ ก็เลยมาลื้อดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ ปกติกล่องสวิตช์ซ้ายขวาเนี่ยครับตัวที่ผมเปลี่ยนเห็นไหมครับ จะไม่มีอาการ spark บ่อยอย่างนี้ คือทำให้คาปาสตาร์ทเสียนะครับ ผมก็เลย คาปาสตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับคาปาสตาร์ทยังไงก็ไม่เสียแน่นอนอาการนี้เหมือนคาปาสตาร์ทเสียนะครับแต่ว่า จะไม่ใช่อาการคาปาสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับผมด้นสดกันนะครับผมทำเครื่องนี้เสร็จผมจะไปหนองคายนะครับไปติด ชุดหัวสีระบบงานหนักให้แม่นะครับ เดี๋ยว มาดูผมทำเครื่องนี้ก่อนนะครับไม่ได้ทำด้นสดให้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เพราะว่าวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับร้อนมาก ช่วงอากาศร้อนอย่างนี้ โอ้ออกซ่อมลำบากมากนะครับ หนึ่งนะครับ อากาศ อากาศที่มันร้อนนะครับทำให้ งานซ่อม เหมือน จะชะลอ ตัวลงนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ช่างก็ร้อนนะครับอากาศหนาวผมไม่กลัวนะครับกลัวร้อน เวลาร้อนทำงาน ทำงานไม่ค่อยได้นะ หนึ่งนะครับ กรดไหลย้อน นะครับ สองนะครับเวลาเราจะเอา มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยครับเนี่ยลำบากครับร้อนครับ ถ้าจะเอารถใหญ่มาเนี่ยก็ต้องได้มาเก็บลูกค้าแพงอีกนั่นก็ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มช่างด้วยไม่คุ้มลูกค้าด้วยนะครับมันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองที่แพง ผมก็จะพยายามเซฟลูกค้าไว้นะครับ ไม่ต้องจ่ายแพงมากจนเกินไป ตอนที่ผมมาเนี่ยสับสวิตช์ซ้ายขวาเนี่ย ไม่ติดเลยนะครับ ดังเสียงดังตืดตืดทั้งสองฝั่ง ได้ยินหรือเปล่าเนาะ ดูนะว่ามันจะเป็นอาการที่ มันจะเป็นอาการที่ผมสงสัยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองสับสวิตช์กัน โอเค เรียบร้อยครับ ครับ บักนี่ผ้าข้าป่าตาเสียนี่ครับปอน
หือ
บักนี่บักผมสงสัยยิน เพราะว่าเปลี่ยนแล้วมันติดเลย
เปลี่ยนแล้วมันติดเลย
เนี่ยครับ
เปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้
เนี่ยครับ
อืม
งั้นสันมันมันสิบ่เป็นอาการคือค่าป่า เนี่ยคันมันโทรพอโทรไปหาผมผมเตรียมค่าป่ามาเลยนี่ มันเป็นอาการตื้อๆทั้งสองฝั่งนี่ครับ
อืม
แต่ว่ามันสิเสียดูโพดผมเลยสงสัยเดี๋ยวผมก็เลยบ่เปลี่ยนค่าป่าเลยผมเอาอันนี้มาเปลี่ยนเลยติด
อืม ออกมานำอยู่มันเถอะ
เอามาเลยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เออ
มานี่ตัวนี้ครับมีส่วนผ้ามันเฮ็ดเฮ็ดให้เสียน้ำนี่ครับ
โอ้
มานี่ผมเอาออกเลยนะครับเพราะว่าพ่อพ่อน่าจะฟังเสียงเป็นแล้วเนาะ
อืม
ครับตัวนี้กับมันบ่มีส่วนหยังดอก
อืม
ครับมันสิมาให้เฮ็ดให้ระบบไฟมันยุ่งเหยิงซื่อ
ออกเลย
โอเค โอเคครับเครื่องนี้ผมแก้ได้แล้วนะครับก็ติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ